สวัสดีค่ะมื้อนี้มาให้กำลังใจพี่น้องเพิ่นเอาหูกออกหมากหญ้าหรือพันหูกก่อนสินำไปทอผ้าไหมเนาะค่ะ เพราะว่าขั้นตอนนี้บ่สามารถเฮ็ดผู้เดียวได้ต้องช่วยเหลือกันค่ะ มาให้กำลังใจเพิ่นไปนำกันค่ะ
ไอ้มัดตรงไหนไว้
เดี๋ยวจะพึ่ง
เส้นสินข่อยนี่ล่ะ
เอามาต้องสินเดี๋ยวจะพึ่งเด้อดึงไปดึงกว่าฟังไปให้มันเบิด
มัดมองไหนมัดได้เสียเด็ด มัดได้เสีย
โอ้เจ้าจะว่าตู้ข่อยเป็นผู้พันเด้อนี่เด้อ
เด้
แดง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 ออกมา
นี่ใช่ละ
เอาส่วนเอา
ให้แน่ ปิวแวะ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 ออกเวลาพันนั่นน่ะเวลาข่อยนั่นน่ะปิวตกไปตกไป
เวลานั่นน่ะสิ
โอ้ยหยิบก็บ่ได้ดอก
ตกออก เข้าไปไหนแล้ว
มันออกบักหงาอัน
ฮะ
นั่นดิ
พันหูก็เอิ้นออกบักหญ้าก็เอิ้นติ
เออเด็ดเลยมีปิวนั่นน่ะออกรวมไปย้ำยางใต้ไฟขึ้นมา
เดี๋ยวละ แต่บางนึงหันข่อยเห็นอยู่
ไปขึ้นไปเลยตัว
บ่ข่อยว่าสิมาเอาแดงนี่
โอ้ยเฮ็ดสองคนสามคนก็บ่ได้เนาะต้องหาหมู่หลายๆเด้เนี่ยเนาะ
โอ้ยหลายคนอยู่ฮะ เป็นสั้น
มันคือเป็นยุ่งๆแท้
มันกับบ่ทันได้สีกเด้
โอ้ต้องมา
สีก
ออกเป็นเส้นไผเส้นมันก่อน ค่อยค่อยๆเฮ็ดไปเนาะผู้เดียวบ่แล้วเด้หาหมู่ หอบผ้ามาหาหมู่
กันกันกันตัวนี้แหละ กันกันกันเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งทำนั่นเสียหน่อยละลายกันก็ได้หลายทำกันบ่
นั่นเด้มือโป้มือมันเนี่ย
แล้วสุดไปยายจ๋า
เอา
เอ้ย
จักต้องก่อนนี่จักต้อง
21 เฮ็ด22ตรงละ
อันนี้ผ้า
ผัด
โอ้ผ้าสิ้นติ
หัวแดงตีนแดง เอาผัดตีน
โอ
เจ้าลงแป้งบ่ได้ยาย
้
ฮะ
เจ้าลงแป้งบ่
อันลงไหมแก้วเด้ ไปอ่างดวงมึงไปอ่างมันเป็นไง
บ่ข่อยสงสัยคือดอกว่ามันก็เป็นอ่อนๆ
มองเอาก็หัวมันกูก็บ่จุ่มเด้
ซึ่งแล้วก็บ่จุ่ม
เอาช่วยกันว่าติ
เออ
โอ้เนี่ย
โอ้ยยาวขนาดเลย
อืม
ยกเท้าจกก็หันได้ลงก็ได้เจ้า
บ่นี่เอาอยู่แล้วบัดนี้เดี๋ยวเด้อ
เออดีละ
ยังมีมาอีกโอ้ย
มีไว้อีกกับมวดพัดเฮ็ดคือกันดอก
ข่อยได้ยินเสียงคนบอกแล้วอยู่ข่อยว่าสิบอกว่า
ฉีกนะยายปิวก็ต้องควนบ่ต้องควน
เตบ่ต้องส่วนเต
เออ
บ่ต้อง
โอเค
ฉีกมันก็ได้
ชวน
ฉีกทุกทางฉีกมันก็ได้
จ้ากัน
เอา
ทางแดงอ่ะ
เอาลักออก
เออ
มันนี่ยังไงมันยังอีกนะ
ไปเบิ่งไป
โอ้อันนั้นแดงอยู่ที่เราก็ไปอ่าง
เบิ่งอันนั้นคือคนตก
อืม
ไปแล้วบัดเนี่ย
เออ
โอ้ยบาดเป็นคน
บ้านละ
ป้าก็บ้าเบิดละ
บ้าเบิดบ้านนี่ละ
ผู้บ้านจะไปเที่ยวนะ
อืม
ดึงเสมอทั้งผู้กลางนะ
เฮ็ดเป็นเคี้ยหู
นี่โคตรเคี้ย สวยแล้ว เออไม่หาละกูบดออกเลย
ปลดออกเลยยายปิวปลดออกเลยปลดออกปลดออกเลย
ฮะบดออกเลยเตี้ย
แอนปลดออกเลยโล่งลงปึ้งเลย โล่งลงเลยค่ะลง
มันนั่นอยู่มันไก่อยู่
ไอ้กระทาง
กูย่านมันย่อยย้ำยาง
ไม่ย่อยหรอก
เออ
อย่างคือเป็นย้ำยางด้วยแดงนะเพียง
เออตูเด็ดนี่ละ
เราบอกว่าถ้านั่นไปเดี๋ยวตั้มไปแล้วหยิบมวน
มาเลย
บ่ต้องส่วนเดี๋ยวจีบ่ต้องส่วน
มันต้องหูจักเสียงเสียงเสมอ
เออ
ต้องส่วนเลย
อันตอนเราพันเอาตอนเราเปียมันของได้เด็ด
เออหมดแดงกัดคอยเป้าเป้าเป้าอ้าว หมดแดงกัดคน
เด็ดอย่างเดียวอะ
หมดแดงกัดคน เดินกันว่าเป็นไงนะ
เจ้าของเด็ดเองว่าเป็นหยัง
เออเจ้าของเด็ดเอง เออ
โอ้ซอยกันดีแล้วก็จะได้ตำเนาะ
เออยังหวานเหรอโอ้งามว่ะ
งามงาม
เออ
ก็ต้องเอานั่นมามัดในดวงเอาปอกมามัดในดวง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว อย่า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ